สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับระบบเลี้ยงสัตว์ใน Build 42 ของเกม Project Zomboid ซึ่งตอนนี้ในเกมก็มีสัตว์หลากหลายชนิดเลยครับ ได้แก่วัว หมู ไก่ แกะ หนู กวาง กระต่าย ไก่งวง และแรดคูน การเลี้ยงสัตว์นั้นไม่ยากครับ เราต้องเตรียมชามอาหารแบบไหนก็ได้นะครับ ทั้งเหล็กและไม้ 2 ใบ ใบหนึ่งเอาไว้ใส่น้ำ และอีกใบเอาไว้ใส่อาหาร ส่วนวิธีเติมน้ำนะครับ ให้เราคลิกขวาและกด add water หรือจะรอให้ฝนตกก็ได้ครับ ส่วนอาหารจะแตกต่างกันครับ ให้เราคลิกซ้ายและโยนอาหารเข้าไป ส่วนอาหารเราจะมี 2 ประเภทครับ เราจะมีอาหารที่เป็นกระสอบ และอาหารแบบหญ้า ซึ่งหญ้าเราสามารถใช้เคียวในการตัดหญ้าเพื่อไปให้สัตว์ต่างๆได้ครับ โดยวิธีก็ตามนี้เลยครับ ต่อมาเรามาพูดถึงการเคลื่อนย้ายสัตว์เบื้องต้นกันครับ สัตว์เล็กเช่นกระต่าย ไก่ เราสามารถอุ้มมันใส่รถได้เลย ส่วนสัตว์ใหญ่เช่นหมูหรือวัว เราต้องใช้เชือกครับในการพาพวกมันไปที่ท้ายรถก่อนที่เราจะขนขึ้นพ่วงได้ ส่วนวิธีเอาลงก็ง่ายๆครับ เราแค่กดลบสัตว์จากพ่วงแค่นั้นก็เสร็จแล้วครับ พวกสัตว์สามารถเครียดได้ เราต้องระวังให้ดีครับ ซึ่งถ้าสัตว์เครียดมากเกินไป จะทำให้มันพังรั้วหนี หรือแม้กระทั่งโจมตีเราก็ได้ สิ่งที่ทำให้สัตว์เครียดก็มีเสียงปืน การที่เราโจมตีสัตว์หรือ zombie เข้าใกล้ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่อง UI กันบ้าง โดยที่ UI นี้เราสามารถคลิกเปิดมันขึ้นมา ด้วยการคลิกขวาที่สัตว์ครับ จากนั้นไปที่ Animal Info ครับ รายละเอียดต่างๆที่มันบอกก็มีชื่อ ชนิดสายพันธุ์ เพศ อายุ สุขภาพ ค่าความหิว น้ำหนัก ฤดูผสมพันธุ์ ความเครียด โซนที่อยู่ หรือค่าน้ำนม เป็นต้นครับ ต่อมาเรามาพูดถึงวิธีเพิ่มโซนกันดีกว่า ง่ายๆครับ เราแค่คลิกเมนูนี้ครับ จากนั้นเราก็กดเพิ่มโซน แล้วก็กดลากพื้นที่ที่เราต้องการครับ พอเสร็จเราสามารถตั้งชื่อให้มันได้ด้วย เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าโซนไหนเป็นโซนไหน ต่อมาเรามาพูดถึงสัตว์แต่ละชนิดและประโยชน์ของมันกันครับ วัวเราสามารถฆ่าเพื่อเอาเนื้อ หรือจะรีดนมก็ได้ ส่วนหมูเราก็สามารถฆ่าเพื่อแล่เอาเนื้อมาประกอบอาหารได้ แกะเราสามารถรีดนมได้เหมือนวัว และตัดขน หรือจะฆ่ามันเพื่อเอาเนื้อมาทำต้มยำก็ได้ ไก่สามารถผลิตไข่ หรือเราจะฆ่ามันเพื่อเอาเนื้อมาทำ KFC ก็ได้เหมือนกัน ต่อมาก็กวางกระต่ายและหนู แต่ผมจะไม่พูดถึงแรดคูนและไก่งวงนะครับ เพราะมันยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกม กวางเราสามารถพบได้ตามป่า และต้องใช้ปืนล่าเท่านั้นครับ เพราะถ้าเราเข้าไปใกล้มันก็จะหนีทันที ส่วนกระต่ายเราก็พบได้ตามถนนครับ บางครั้งเราอาจจะเผลอขับรถเหยียบมันก็ได้ อย่าลืมเก็บมันไปกินนะครับ เสียดายของ ส่วนหนูเราก็พบได้ตามเมือง แต่มันมีหนูพิเศษอยู่นะครับ นั่นก็คือ Rat King ถ้าใครอยากลองก็สามารถเอาไปทอดได้นะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องงานหัตถกรรมจากสัตว์กันบ้าง ส่วนแรกที่เราจะพูดถึงคือการแล่เนื้อและผลิตหนังนะครับ ไอเทมหลักๆที่เราต้องใช้มีมีดล่าสัตว์ ภาชนะใส่น้ำ Fishing Tool และถ้วย1ใบครับ ส่วนสิ่งปลูกสร้างที่เราต้องมีเจ้า Softening Beam Tanning Barrel Medium Leather Drying Rack หรือ Large Leather Drying Rack และ Butcher Hook ครับ พอเราปลิดชีพสัตว์แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะนำมันมาห้อยที่ Butcher Hook ได้ และใช้มีดแล่หนังมันได้ จากนั้นเราก็ต้องมีภาชนะไว้ใส่เลือด หรือเราจะปล่อยให้มันไหลลงพื้นก็ได้ ต่อมาเนี่ยเราสามารถตัดหัวไว้เป็นที่ระลึกได้ และสุดท้ายก็แล่เนื้อครับ ส่วนกระดูกก็สามารถนำไปเหลาเป็นอุปกรณ์ต่างๆได้ ต่อมาเจ้า Softening Beam ครับ เราสามารถใช้เจ้านี่ในการแยกเนื้อบางส่วนออกจากหนังได้ โดยที่เราต้องมี Fishing Tool นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็นำมันมาเพื่อเตรียมทำหนังตากแห้งครับ โดยที่เราต้องมีถ้วยใส่สมอง วิธีทำก็ตามนี้เลยครับ พอเราเตรียมหนังเสร็จเนี่ย ต่อไปก็เป็นการไปตากแห้งครับ โดยที่เราต้องใช้เจ้า Leather Dyeing Rag ครับ ขึ้นอยู่กับหนังว่าเป็นหนังวัวหรือหนังกวาง ถ้าเป็นหนังวัวเราก็ใช้ Large Leather Dyeing Rag ครับ ส่วนกวางก็ใช้ Medium Leather Dyeing Rag เสร็จแล้วเราก็จะได้หนังแห้งเอาไว้ใช้ในการผลิตอย่างอื่น ต่อมาเรามาพูดถึงผลผลิตอื่นๆ จากวัวและแกะกันครับ แกะเราสามารถตัดขนเพื่อมาใช้ทำด้ายหรือไหมพรมได้ โดยที่เราต้องมีเจ้า shears และ Spinning Wheel วิธีตัดขนก็แค่คลิกขวาและกด shears ครับ จากนั้นเราก็มาที่เจ้า Spinning Wheel เพื่อทำด้ายและไหมพรม ต่อมาเรื่องนมครับ เราสามารถรีดนมได้ทั้งวัวและแกะ แต่ทั้งคู่ต้องเป็นตัวเมียและมีลูก เราถึงจะรีดนมได้ และยิ่งเรารีดนมก็จะยิ่งทำให้วัวและแกะสามารถผลิตนมได้เยอะขึ้น ส่วนนมเราสามารถเอาไปทำเนยได้ครับ โดยใช้เจ้า Butter Charm จะใช้นม 5 ลิตรต่อเนย 1 ก้อน ทั้งนมวัวและนมแกะ สุดท้ายเรามาพูดถึงไก่กันครับ พอเรามีเล้าไก่แล้วเนี่ย เราแค่ต้องใส่ไก่ตัวผู้และตัวเมียเข้าไปในเล้า จากนั้นมันก็จะผลิตไข่ไก่ให้เรื่อยๆ อย่าลืมเปิดประตูให้มันมากินข้าวด้วยนะ และสำคัญเล้าไก่ต้องทำความสะอาดด้วย โดยที่เราจะใช้ผ้าเช็ดจาน ไม้กวาด หรือไม้ถูพื้นในการทำความสะอาด และนี่คือทั้งหมดที่ควรรู้ในการเลี้ยงสัตว์สำหรับ Build 42 นะครับ ถ้าอยากได้ guide อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ